สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel นะคะ
สวัสดีครับ ผมคอนแจ็คครับผม โอ้สวัสดีหน่อย วันนี้นะครับเห็นเราพาพ่อใหญ่มาแต่งตัวนะครับ วันนี้เราก็จะไป ร่วมยินดีนะครับ พิธีขึ้นเสาเอกเสาโทบ้านของ
น้องขุน
สีดอกคุณเงินนะครับผม หรือขอรักนะครับ
วันนี้มันเป็นวันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 นะคะวันนี้เป็นวันฤกษ์งามยามดี
ครับวันนี้
วันนี้ได้ขึ้นบ้าน ยกเสา
ยกเสาครับยกเสาเอกเสาโท
เอก เสาโทบ้านน้องขุนเงินนะคะ พ่อใหญ่ก็จะไปร่วมยินดีด้วยนะคะ
ก็
วันนี้
ครับผม
แล้วก็จะมาแต่งร้อยพ่อใหญ่ไปร่วมยินดี
มีที่ครับประมาณนี้แหละครับผม
ค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
แต่งชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ
เราก็จะเดินทางไปที่ บ้านน้องขุนกันเลยนะครับผม คือ ก็ พูดถึงว่าก็ยินดีนะครับคอยดีใจแทนความรักของผมที่ประสบความสำเร็จไป อีกหนึ่งขั้นเนาะ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะครับผม
วันนี้ยกเสาเอกก่อนนะคะ เสาเอกเสาโทก่อน แต่วันที่ 17 จะขึ้นบ้าน
จะขึ้นบ้านครับ
ค่ะ ขึ้นบ้านน้องขุน
คือขึ้นทั้งบ้านความรักแล้วก็ บ้านน้องขุนด้วย
บ้าน น้องขุนค่ะ
ครับขึ้นพร้อมกันเลย เราเดินทางกันเลยไหม
ค่ะ
ครับมันเราไปเดินทางไปเลยครับผม ตามเลยครับ
แล้วน้องเลยค่ะ
เราจะอ้อมไปทางหนองระเบิดนะครับที่เรา
บ้านน้อง ค่ะ
เพราะว่าไปทางนี้ไม่ได้นะครับ
ไปเลยค่ะ
ไป เราไป
คนขี่ช้างน้องออโต้นะคะ ควานแจ็คเดินข้างล่าง นะคะน้องออโต้ขี่ นี้พาพ่อใหญ่มา แต่งรออยู่ในบ้านนะคะ ห่างจากบ้านน้องขุนเงิน นี่ก็จะเดินทางไปบ้านน้องขุนนะคะ ระยะทางก็ไม่ไกลกันเท่าไหร่ค่ะ
ว่าอาโต เขามีช้างว่าอาโต ว่าอาโตมันคือกันกับมึงเด้อโต
ครับ ยายเซลน้องออโต้ครับว่าเหมือนกับช้างนะ
ค่ะ คนเหมือนกับช้างนะคะ
คนเหมือนกับช้าง เมื่อเช้าไปเอาที่หลักยุงเยอะมากเลย ดูจากลักษณะท้องวันนี้พ่อใหญ่อิ่มมากครับผม อิ่มจริงๆ
กิน มาเลยค่ะพ่อยาย นะคะ
โอ้ย โอ้ย
ไปร่วมแสดงความยินดี เสาเอกเสาโทบ้านน้องขุนนะคะ พ่อใหญ่ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านน้องขุนแล้วนะคะ รอน้องขุน แต่งตัวสักครู่นะคะ นี่ค่ะ บ้านน้องขุนมีคนเฒ่าคนแก่ก็ได้มาแล้วนะ น้องขุน รอน้องขุนแต่งตัวสักครู่นะ พ่อใหญ่ของเรา พ่อใหญ่กินหญ้ารอน้องขุนสักครู่
กำลังแต่งตัวครับผม
น้องขุนกำลังแต่งตัวนะคะ กินหญ้ารอนะคะพ่อใหญ่ของเรา ควานตัวน้อย
เอาคือว่ายกเรือนลงวันนี้
พิธีกรรมทางศาสนาแล้วนะคะ
ให้อยู่ดีมีแรงความคิดก็ได้ความไข่ให้มีได้โชคลาภเด้อให้สมสุขสบาย คือว่าปรารถนาสิ่งไหนก็ได้ที่นั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเขาลือสัก80
น้องขุนของเรานะคะ
90 จังหวัดเด้อทางงานกับผู้สมจริงก็สักไอ้70 80 ประเทศประมาณเธอพูดกันง่ายไปให้เขาลำเขาลือโอ้ไอ้นี่รกเรือนโรงทางนี่เขาว่าร่ำรวยดีอะไรดีเอายกทูนสามที เอาไปยังไงก็ไปถ้าที่นี่วันนี้นั่งถ่ายอยู่นี่ละก่อน ไม่รู้ชื่อนิ่งวะ
เอามาพี่มาพี่ มา
ไปเอง
มันอยู่ไกล
ถอยหลังได้ทับตา
ครับเพราะข้างหลังดึงมาข้างหน้าไหม
เอา เอ๊ะ
นี่ก็พระเอกของเรา บ้านน้องขุนค่ะ
ไป เอาว่างั้นละก็ว่าเอาให้ ชื่ออยู่หรอก
สุดหล่อ
ไว้
นะครับ
ไว้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเสียผ้าปาหุปัง จำปันเมสัมชาธรรมบูชาสังฆบูชาเสียผ้าปาหุปังเจเมสัจจำสังฆบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาเสียผ้าปาหุปังเจเมสาธุสาธุแม่นางธรณีเจ้าเอ๋ยเรียกยาตาโล ยามาสาแต่แม่นางธรณีเจ้าเอ๋ยเรียกตา สาธุแม่นางธรณีเจ้าเอ๋ยเรียกตาตาโลสาธุแม่นางธรณีเจ้าขาเจ้าอยู่รู้สาปิตังเจ้าแต่น้องมาล้อม รัก ที่อาเทเนตติตาตากาเมตุสาธุ เมตวานเมตังเมตาปะพันตานาปฏิตาปตังโต ตุสักเกกาเมเจเต เอ ตาลิเกวิมาเน กาลัมกาเนเก เต อุมาจันตุเทวาจลตละจันเนกขัปปนาคาตาสันตุ ตังสังขานุภาเวนะเวนะยันคุณ นิมิตังมังคลันโยเจมานะพุทธาสาธุปะพุทโธเวนังกตังธัมมานุภาเวนะ ยันคุณนิมิตังมังคลันโยเจมานะพุทธาสาธุปะพุทโธเวนังกตังสังขานุภาเวนะเวนังสมินตุยักขาสุภาวโตยะถาเนวาตาสีนสีตนังยามหิโกวนิมุนตุรัตเทวะปัตันติโตสุขังสุปฏิสุโตจะปะพังสุสีนปัสสติมาติโนเปตังปฏิตังตัมปนามเหสาธุสาธุโตภควารังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุโตโลกะวิทูอนุตตโรบุริสัมมตารติสัตถาเทวมนุสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันติติโกอากาลิโกเอปัสสิโกโอปนัยโกปัจจตังเวทิตโพวิโยหิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีกีปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยติตังจัตตาริบุริสายุคลาเอสาภควโตสาวก สังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลกัสสาธุสาธุสาธุ สีโรเมพุทธเทวันจานาราเตภมเทวตาอัตเยนรากันเทวะหะเสปารเมสุราปาเตตาเพชลุกันเทวะสาภาคมาปฏิทิเมสมุหาติสมุหาตาสมุหะเสนาลุยะสัญญาคัจตาคัจฉมุหิสิกาหิสมุหาติสมุหาโสทังโตนะโมพุทธายะสัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆานุภาเวนะพุทธารัตนังธัมมารัตนังสังฆารัตนังทินังรัตนานังจตุราสติสัตธรรมขันธานุภาเวนะปิตกัตยานุภาเวนะจินสาวกานุภาเวนะสัพเพเตโรคาสัพเพเตพยาสัพเพเตอันตรายาปิวินาสันตุอายุวัตโกธนวัตโกสิริวัตโกยาสวัตโกภาลวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพทาทุกขโรคพยาเวราโสกาสันตุจุปัตตวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตชะตาเตชยสิทธิทานังลาภังโสติภคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังสตาวสาจะอายุจะชีวาติติภาวตุเตสาธุเรื่องไงไหนไงเจวเรียลอไงเจวเรียบ้าน คนเจ้าทานำชมสถานที่ตรงนี้คือปลูกสร้างเรือนโรงของช้าง คือผู้จริงมีอะไรขัดขวางอยู่แถวนี้ขอให้ออกไปหมดเด้อมีอะไรไม่ได้ก็ ไงไหนไงเจวเรียลอเด้อแถวนี้มีแต่เขมรกว่าจะว่าท่าน คือว่าจะว่าเล่าไปก็มันบอกค่อยคือว่ามันเขตบริเวณแถวนี้มีแต่เขมรทั้งนั้นเลย ก็จะว่านี่ แต่ที่นี่จะขออัญเชิญเด้อ ขออัญเชิญออกจากตรงนี้ไปแต่มึงไปขุดหลุมให้สนิทเลยนั่นน่ะตรงทางต้นเสาน่ะ ไปขุดให้นะไปขุด เรื่อยๆจังไดจะมองมันมองนี่มองอยู่เย็นเป็นสุขสุขสบาย คือว่ามองนี่ก็บ่คือว่า มองได้คันว่าท่านคันว่ามันจะเอาสูงเอาต่ำก็เด้อสุขุสุคน เอาเด้อมองไหนเอามองนี่ละเด้อเอาเด้อเอา คือบ่มองนี่ คือบ่
คือ
เอาคันบ่คือก็ไปอีกตัวยางเดินทางไปอีกจะหน่อย เอา เป็นจะไดคือบ่ ยามแก่มันสิบ่แก่ยากมันสิ
แต่มันสูงเลยมัน
เอาคันมาสูงเอา
สูงอีกเที่ยนึงเบิ่ง
เด้อเอามองนี่ละ
พิธีกรรม
มอง
นะคะ
เอา
ดีละ
มองมามองมีมองไงมองนี่ละ
ดีแล้วมองทางมองนี่มันสูงมันเด่นอยู่นั่นน่ะ
เดี๋ยวเอา เอามึงโยกให้กันหน่อยมึงมันจะรอดมือไปได้นี่
ยกเสาเสาเสา
เสาคืนยกเสา
เอา
เสา
มันรอดมือรอดแขนมาได้
เสาคืน ยกเต็มไม้เต็มมือใจไอ้
พอ
ยกให้ยกให้ยก
เอาเนี่ย มัดแล้วจะเอาเสือกมัดอีกแต่ตัวนี้เขาว่าได้นี่จะได้ก็ได้แล้วบัดนี้
เอาได้มัดก่อนนะคะ ก็จะได้กับได้นะคะ ได้มัด
นะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ
ก็จะตามด้วยเชือก เอาได้ไหมก็จะได้ก็จะได้กับได้นะคะ
ภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตโตสัมมาสัมพุทธัสสะนิตโสอัตโกนะโมขยานุนิตโสอัตโสนะโมขยานุนิตโสอัตโสนะโมขยะนะมาอุสาธุสาธุอมพระเรศอยู่เบื้องใต้อมพระรามอยู่หน้าอมพระรามอยู่หลังอมพระหนุมานเป็นพลังหิมานสาธุเด้อไอ้เนี่ยเจียละไอ้เนี่ย
เดี๋ยวมัน
ไป เอาทีนี้เอาไอ้นั่นมัดเลยบัดนี้ นี่มันได้แล้วนี่มีแต่ได้ก็ได้เนี่ย
ต่อไหมคะ
เสือกเงาแท้
ให้ร่มให้เงา
เอาปูร่ม
ให้เงา
เอาร่มมันปูมันอยู่ร่มเลยเนาะ
ร่มสูงจะได้ร่มเงา ค่ะ รอเลิก 7:49ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเอาลงด้วยเลข9อันนี้คือยกลานะคะ
เป็นยังไงมีแต่โชคแต่ลาภ ไอ้ที่ได้ท่านยังไงที่ร่ำที่รวยสาธุ
ยกลา
ทีนี้ก็พอแล้วทีนี้ก็เอาไอ้ถุงพลาสติกมาใส่สวยให้
ใส่ตา
เขานี่เก็บไปใส่ทำงานต่อ เหตุงานต่อไปเรื่อยๆ
เอาลุงคุณเจ้าน่ะ
พิธีกรรมของเขาก็
คนสิถามสามอยู่เจ้าก็เตรียมนั่นเตรียมนี่แน่เป็นหยัง
เยอะมากนะคะ
โอ้40 บาท
<laughs>
ทีแล้วผมไม่อยากเรียกกันอย่ามาค่ายมัน
ถึงไอ้เวลายัง
43
นะ
3
ได้23
43
40
49นะคะเรื่องงามยามดีแล้วนะคะ ยกเสาของเราค่ะ
ไปแล้วท่านอ่ะเวียงเวียง
เลิกดีเลยนะคะ ยกเสาอีก
เกี่ยวกับเกี่ยวกับความจัดการเองครับ
แล้วก็เดี๋ยวมาจากบ้าน
สร้างก็ต้องงดอย่างนี้ เอาก็อยู่บนบ้านไม่ได้หรอกมัน ของแค่ของ
จะมาจะเป็นเด้อคือว่าจะกลับวันไหนก่อนจะไป
อ๋อ
ไป ไปตั้งที่
ลาให้ไปส่งไหม
ไปไปส่งเนี่ยไปมา
ดูแน่คนส่ง
ไปเสาที่สองค่ะเสาโท ค่ะ
พอยกกับแห้งละลูกก็เถอะ
โอ้
แต่พอยก
ผู้ใดไปเทียบเสาเดี๋ยวก่อน เทียบเสาก่อน ลากมาเทียบเสากันเร็ว
เสาที่สอง แล้วก็จะมีการใส่เงินอยู่ในไปในหลุมด้วยนะคะ
จับไปทางมัน เทียบไปว่างเนี่ยเทียบจับไปเนี่ย แม่นจับได้แล้วระว่างเลยบ่ได้เนี่ย
ค่ะเป็นอันเสร็จทั้งสองเสาแล้วค่ะ
สองเสานี่ว่ามี ตรงนี้ก่อน
ก็เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ่ายรูปจากรูปหนึ่ง รูปหนึ่ง
สำหรับวันนี้ ขึ้นบ้านน้องขุน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ